गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा।
นะโมนารายโอมนมชิวะโอมนมชิวะโอมนมชิวะโอมสักติโอมมาริยมังโอมสักติโอมมาริยมังโอมสักติโอมนามิมาริยมังนมัสกะ สวัสดีนะครับบรรดาท่านผู้ชมช่องแปดทีวีพูดได้ทั่วประเทศนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ศิษยานุศิษย์ Guru ji Dr mind ทั่วประเทศที่เฝ้าอยู่หน้าจอทีวีช่องแปดของเรานะครับจะได้มาร่วมแสดงความยินดี หลายๆคนเดินทางมาที่ ที่ตั้งของสมาคมฮินดูสมาชนะครับก็จะเป็นเราจัดงานใหญ่ทุกปีปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับแต่ถ้าว่า Guru ji Dr mind ได้มาร่วมงานปีนี้เป็นปีที่สองนะครับโดยมีกัลยาณมิตรญาติธรรมเป็นท่านอดีตนายกสมาคมฮินดูสมาชคือคุณวินิตนะครับซึ่งได้เป็นกัลยาณมิตรได้เชื่อมมานะครับแล้วก็มีบรรดาตัวแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเปรมก็ดีไม่ว่าจะเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์หลายๆกรรมการที่เชื่อมให้ได้รู้จักกับท่านผู้นำจิตวิญญาณจากศาสนาซิกในรัฐปัญจาบนะครับซึ่งก็วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ คนไทยทั่วประเทศจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับ Guru ji Dr mind ถือว่าเป็นนักบุญคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลสโลป้าสองปีซ้อนแล้วนะครับในฐานะที่เป็นนักบุญผู้ นำประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นคำเผยแพร่ก็ดีนะครับคำสอนดีๆนะครับสานต่อเจตนารมณ์ของกูรูทุกพระองค์นั่นเองนะครับ
नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः।
अष्टविनायक नमो नमः।
Guru ji Dr mind ได้มีโอกาสได้พบกับญาติธรรมจำนวนมากที่
ॐ गणपतये नमो नमः।
นี่ นะครับได้พบกับพี่ๆหลายๆคนที่นี่
श्री सिद्धिविनायक नमो नमः।
ผมเชื่อเหลือเกินว่า อดีตชาติเราเป็นอย่างไร
अष्टविनायक नमो नमः।
หลายคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอาจจะยังไม่รู้ว่าอดีตของตัวเองเป็นอย่างไร
गणपति बापा मोरया।
ค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะค่อยๆกู้ข้อมูลเก่าๆในคอมพิวเตอร์ของเรา เมื่อเราสามารถกู้ไฟล์เก่าๆได้เราจะรู้ว่าอดีตของเรามาจากไหนเป็นอย่างไร และวันนี้ปัจจุบันในขณะนี้เบื้องหน้าของเราก็คือหนึ่งในใจของพวกเราทุกคนที่วันนี้เรามาเพื่อจะรับ blessing จากท่านมหาราชีและก็มาตาจีนะครับขอพวกเราชาวพุทธก็ดีชาวฮินดูก็ดีชาวซิกข์ก็ดีทุกศาสนากูรูจีเชื่อว่าคือหนึ่งเดียวและวันนี้ในใจของพวกเราได้ส่งพลังมาพร้อมๆกันมาที่มหาราชี
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बापा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बापा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
मेल जुल के हम पर लोग लोगों को सुनया कि शायद तीसरा मेला है गुरु जी का।
ॐ गं गणपतये
आ असीं दो हज़ार छे दे रहे, पर
श्री सिद्धिविनायक
दो हज़ार नौ तो असीं आए साल आ रहे हैं,
अष्टविनायक
पर इस साल असीं दूसरी बार आए हैं।
गणपति बापा मोरया।
और सानू कई बार पुछया जाता है भी अजकल बहुत ज़्यादा है, जिथे प्यार है, जिथे मुहब्बत है, मुख्तसर सी जिंदगी है मुस्कुराने के लिए। वक्त लाते हैं लोग कहाँ से नफरत के लिए।
पतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बापा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः।
श्री सिद्धिविनायक नमो नमः।
สวัสดีครับผมเปรมครับ นามสกุลญาติเศรษฐี ตั้งแต่พบกุรุ Dr mind มีอะไรประทับใจผมท่านมี ราศีที่บ่งชัดๆว่าท่านไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดา และที่ท่านมาหามาราช ฮาร์ปรีซิงยีทำให้เราได้พบพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงในสถานที่เดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์มากตั้งแต่ผมมาประเทศไทยได้ประมาณหกสิบเจ็ดปี ตอนนี้ผมมีความสุขที่มาอยู่ใต้ร่มโพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เรามีความสุขประชาชนของไทยได้มาพึ่งบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้พบ กุรุ Dr mind ซึ่งมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าที่พยายามสอนลูกศิษย์ทั้งหลายให้รู้จักความ จริงและรู้จักความสัจจะว่าในโลกนี้มีแค่กุรุเท่านั้นที่สามารถพาเราไปตลอดรอดฝั่งได้ข้าพเจ้าในฐานะชาวซิกที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยรู้สึกมีความยินดีอย่างเหลือคณานับที่ได้พบ กุรุ Dr mind ซึ่งท่านมีอุปนิสัยโอป้อมเอื้อ อารีต่อมนุษย์ทั้งหลายท่านไม่ดูว่าเราจะเป็นชาวซิกหรือชาวไทยหรือชาวจีนท่านมีความรักเสมอภาคหมดทุกคนขอสวัสดีครับ